โอเคก็สวัสดีครับผมนะวันนี้มาอยู่กับ เอส ที วัน นะครับผมนะวันนี้ผมก็จะปลอมตัวไปเป็นสาวนะครับไปท้าเอ่อเพื่อนผมนะครับผมนะไม่พูดมากเดี๋ยวไปดูในเกมเลยดีกว่า คลิปต่อไปนี้จะเป็นการเล่นเกมกับเพื่อนและพูดคุยชิวๆนะครับ ไม่รู้ว่าอัน โอเคโอเค อันกูกำลังเจียนเจียนได้ไหม ฮัลโหลฮัลโหลว่าไง อันเขาบอกว่าอันลืมเอาเกาะมาเหรอเขาก็ลืมเอาเกาะมาเหมือนกัน
ไม่ได้เอาใส่อะไรนะ
ใส่อะไรเหรอ
ลืมมาใส่อะไร
ใส่อะไรวะ ไม่ได้เอาอะไรมาวะอ๋อลืมเอาเกาะมาอืมลืมเอาเกาะใส่ร้านค้าโอ้โหเหลือจะเชื่อ เขาตึงมากเลยนะแบบเอ้ย เขาแชร์แชร์แชร์จอใน Discord แล้วแม่งโคตรโคตรตึงเลย
กูโดนฆ่าแบบโดนยิงอัดตัวไม่กี่เมตรก็ตายแล้วแหละ
โอ้เขาโคตรตึงอ่ะบอกเลย
วันนี้เขาอยากปืนโดดไหม
อันเขาอยากเล่นปืนรูดไหมเดี๋ยวเดี๋ยวกูทักไปถามเขาแป๊บนึง เขาบอกอัน
อยากลอง
เดี๋ยว
หรอ
เขาบอกว่าอันเล่นลูกซองก่อนก็ได้เล่นลูกซองพวกปืนปืนเอ่อ one shot ก่อนแล้วค่อยไปเล่นปืนลูดตอนหลังอะไรเงี้ยเออ
อ๋อ ยิงเขาเม็ดเดียวเลยได้ปะ
อุ้ย เฮ้ยเชี่ยเฮ้ยเขาบอกเฮ้ย ไอ้เชี่ยไอ้เหี้ยลั่นลั่นจอเลยไอ้สัตว์ <laughs> แม่ง
ฮะเขาบอก
เออเขาบอกฮะอันกลางอันนี้เลยแต่ว่าอันเขาปิดเสียงไว้แต่กูได้ยินเฉยนะอีหยังวะ
ฮะ
ไอสัตว์ตัวเหี้ยเลย มึงพูดไรแต่งฮะ
เคี้ยวเคี้ยวไม่ทันแล้วเดี๋ยวตายแล้ว เฮ้ยโดนไม่ตายตายก่อน
ก็เขาให้เม็ดเดียวกลับไง
ไม่ไม่บอกมึงบอกดิเมื่อกี้กูยิงหัวไปแล้วนะเว้ยเหี้ยแม่ง damage bug ไอ้สัตว์
เหรอ เหรอ อ๋อ
เออ
อ๋อ
สองแปดเจ็ดสองแปดเจ็ด
อ๋อ โอเคโอเค แต่
ตายก่อนดิ
ลดแสงหน่อยลด
เหี้ย
อะไรนะ
เมื่อกี้กูยิงหัวไปแล้วเขาไม่ตายอ่ะ
อ๋อ
แต่ว่าเขาสงสัยเขาจะยิงก่อนกูละมั้ง
เออ แต่ว่างๆอันเดี๋ยวกูจะชวนเขามาคุยด้วยอืมแบบมาเล่นเกมด้วยกันอะไรเงี้ยเออ
เอสเอสเอสเอแล้ว
แต่นี่แต่แต่นี่แต่นี่เขาไม่พูดเลยอ่ะ
โอ้ยตาย
แต่นี่เขาไม่พูดเลยอ่ะแบบเล่นขณะอันเขาแชร์จอเขาก็ยังปิดไมค์กูเลยอะเอ้ยปิดไมค์เขาเลยอ่ะ
โอ้ยไม่ตาย
ไอ้เหี้ย
ไอ้ตังเลือดแล้วเขาเหลือเยอะปะ
ไม่เหลือไม่เยอะไอ้เหี้ยเหลือโคตรโลโลสัสๆเลย
หมวกแตกไหม
หมวกแตกดิ
ไอ้ที่แม่งไม่ตายเหี้ย
เกมดีครับ อุ้ยเชี่ยเขาตึงเกินไปเขาตึงเกินไป
เออเออเออ
<coughs> เขาตึงเกินไปอ่ะ ใช่หรือเปล่าวะ
กูจะไม่ติดเล่นละตังไอ้เหี้ยจะเอาเขาแบบยับยับเลย
เออ โอ้โห
มึงบอกเขาเตรียม
ไอ้เหี้ยมึงรังแกผู้หญิงกันเลยเหรอวะ
เออมึงบอกเขาเตรียมตัวไว้ด้วยจะเอาแบบจริงจัง
โอ้โหเหลือจะเชื่อ
มึงบอกเขาไว้ด้วย
โอเคโอเคเดี๋ยวกูทักไปบอกเขาแป๊บหนึ่ง
สัตว์ ไม่โดนไอ้เหี้ย
ไม่โดนก็มา
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮียแม่งโคตรฟุกไอ้เฮีย
เคเอสเอ้ยเคตังเคบางสายให้หน่อยดิ
โอเค วางสายเลยเหรอ
เออจบเกมดูตัวไป
เดี๋ยว โอเคโอเค โอเค <laughs> นี่ครับไมค์ไปแล้ว เกมต่อไปผมจะอ่านให้สั้นลงนะครับ ไม่น่าหยุดเล่นเลยวะ ไอ้เหี้ย เนี่ยไอ้เหี้ย แม่งตึงจริงนะ อุ้ย ได้ไอ้ที่นี่แม่งเหลี่ยม <laughs> เย้ เนี่ยมันคมเกินไอ้เหี้ย โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งมันตึงเกินไปอ่ะคุณดู ไอ้เหี้ย มันมันมันเวอร์กันไปหรือเปล่าวะ เฮ้ย มันมันเวอร์เกินไปหรือเปล่าวะอืม ก็จบคลิปไปเป็นเท่านี้แล้วกันนะครับคนดูก็ผมไม่สำเร็จนะสำหรับภารกิจนี้ ถ้าใครอยากให้มี อี พี สองก็ กดไลค์ให้ด้วยนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราไปฟังพี่บวยกันเลยดีกว่านะครับทุกคน โอ้โห จบโคตรโหดเลยสัตว์โอ้โห แม่งตึงโคตรแม่งแม่งตึงเวอร์จัดเลยเชี่ย
เอาไปไหนอ่ะ แบบกูจะเจอสองไม่แบบปัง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 
โอเคเขาบอกว่าเขาพอดีกว่าอันเขาน่าจะไม่ไหวกับคนเนี้ยเออเขาบอกอ่ะเขาไม่น่าไหวกับพี่บวยอ่ะ
ไหว ดึงเอาไปเจอกูไปไล่ยิงกูอ่ะ
<laughs> เออ